สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ ครับ ที่บ้าน ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ นี่ก็เป็นสามแยกนะครับ เต่างอยหรือสามแยกกวนบุญ ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นสามแยกเต่างอยนะครับ หรือสามแยกกวนบุญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังที่อยู่ตรงถนน 2287 ก็จะมีมะละกอขึ้น นี่นะครับ มะละกอ มะละกอนะครับ มะละกอเต็มต้นนะครับ มะละกอนะ นี่ก็จะเป็นมะละกออยู่ข้างบ้าน วันนี้ที่มาบ้านสามแยกกวนบุญ วันนี้เป็นวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ขึ้น 14 ค่ำ เดือน 1 ปีเถาะ ตอนนี้เวลานี้ก็อยู่ที่บ้านสามแยกกวนบุญนะครับ นี่นะครับ ตรงสามแยก อันนี้จะเป็นเขตเต่างอย เขตสกลนคร ด้านนี้ก็จะเป็นเขตมุกดาหาร นี่ก็จะเป็นเขตจังหวัดมุกดาหาร รอยต่อจะอยู่ตรงนี้ สกลนคร มุกดาหาร ถนนที่เรายืนอยู่นี้ถนน 2339 ก็จะไปเชื่อมกับถนน 2287 นี่ก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกาย
ละเพราะว่าเท่านั้น ยอมือใส่เนาะเหนือเศียร ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี้ ประทับดงจำปานี้ โอ้ยน้อชาย พอเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี้ถิ่นฐาน พัดพรากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพีสกลเนานอนยัง บายศรีตั้งย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังวังไม้จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไผซอย ลูกหลานข่อยก็ว้อยว้อยนำพ่อปาริจิตบ่ท้อมาฮอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบ่เกิน 6 ทุ่ม เช้ามาหุงตุ้มกันน้องที่ 18 มิยอนี่ 65 นั้น พ.ศ. โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศก พ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจัญไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเคืองขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมาร รักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมลายหายไป การให้ใดๆ ในโลก อยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้ผลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยน้อชายฟังเอาท่อนไทเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำ ศีลข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนย่างวนเวียนอ้อม ซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นฮู้ยังเทศน์สั่งสอน ทุกข์ยากฮ้อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเรื่อยๆ เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั้นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสุดท้ายเออ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต